Gaze upon my enemies.
I love this part.
Too blunt.
อ่ะไอ้สัตว์
The shadows. Feed the earth.
มันไปชุบเพื่อนมันไปชุบเพื่อน
ไม่เหลือ111ละเหลือ111ละ เหลือ111ละ ใครมีตีก่อนได้เปรียบอะตอนเนี้ย ธนูยิงละ มึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลย พวกมึงทำอะไรทำกันไปก่อนนะ
The sky's dark. My winds are ready. Feel the might of the toe.
วัดกันเลยมึงกับกูให้ตายก่อนกันมา
Feel the might of the toe.
ไอ้เหี้ยชนะเฉย
กูให้ตายก่อนกัน มา
เกิน
มาเลยมึงกับกูใครจะตายก่อนกัน รู้จักพวกกูไหม เป็นไงคุณตูนเทียบแม่สูตรนี้
เออได้ ได้ได้ ได้กลับมาเหมือนเดิม
ได้หา
ได้บอกมา19เหมือนเดิม
ยัดแม่บอก26คุณตูน
นะ